ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone อะไรก็ตามนะครับ คือตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า ตอนนี้มันมันเข้า Wi-Fi ไม่ได้นะครับ มองเห็น Wi-Fi นะครับ คือผมทดลองโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กสามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่า iPad ตัวนี้มันเข้าไม่ได้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ให้รีเซ็ตระบบเครือข่ายให้หมดนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้เลยนะครับตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดๆ จะเห็นปุ่มคำว่า reset นะครับ เลือก reset มันจะมีหลาย reset นะครับ ก็ reset การตั้งค่าทั้งหมด ลบข้อมูลการตั้งค่าทั้งหมด แต่ของเราดูตัวที่สามนะครับ คือ reset การตั้งค่าเครือข่ายนะครับตรงนี้มันให้ใส่รหัสครั้งหนึ่งนะครับ ใส่รหัสของเราเข้าไปนะครับ แล้วมันจะถามว่าเราต้องการที่จะรีเซ็ตไหมนะครับ ก็รีเซ็ตไปนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะใช้เวลาสักประมาณ สาม นาทีนะครับ ในการที่จะรีรีเครื่องนะครับ ครับ หลังจากที่มันรีเซ็ตเสร็จนะครับ ก็ให้เข้ารหัสครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ ค้างไปซะแล้ว ครับ ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เริ่ม iPad ใหม่นะครับ จากนี้นะครับก็มาดูที่ Wi-Fi ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาตั้งค่าอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จากที่เมื่อกี้มันใส่รหัสก็ถูกนะครับ แต่มันเข้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ก็เชื่อมต่อข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ถ้า Wi-Fi มันใช้งานไม่ได้นะครับให้ให้รีเซ็ตตรงนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันมากเกินไปนะครับ ก็ลองรีเซ็ตดูก็เป็นงานว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ